สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ น้ำมันเครื่องคาสตอลที่สุดของนวัตกรรม เพื่อประสบการณ์การขับขี่เต็มรูปแบบ ทอสคูสปอร์ตซีรีส์ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายสาย active ที่ช่วยปกป้องและเติมความหอมยาวนานตลอดวันยูนิเทคพลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ Siamsport Halftime Special นะครับ วันนี้เป็นเทปที่เราอัดเอาไว้กันเมื่อวานนี้
ใช่ครับ
นะครับ ในวันหยุดแบบนี้ก็แน่นอนครับหาเรื่องราวต่างๆเอามาพูดคุยกันนะสบายๆแบบนี้
ถูกต้อง
นะครับ วันนี้หัวข้อของเรานะต้องบอกทุกท่านก่อนว่าเป็นหนึ่งในหัวข้อที่แฟนๆเนี่ยคอมเมนต์ถามเข้ามาเยอะ
แฟนชาวไทยเยอะนิวคาสเซิล
ใช่ครับ เพราะว่าเราเนี่ยรับรู้กันอยู่แล้วว่านิวคาสเซิลมีการเปลี่ยนกลุ่มทุนเจ้าของสโมสรใหม่
อืม
นะโอ้โหเข้ามานี่เรียกได้ว่ามีเงินน่ะ
เจ้าของรวยสุดในโลกอะนิวคาสเซิลอะ
ใช่นะคือโอเคว่าเขามีการลงตลาดไปเมื่อช่วงหน้าหนาวอะ
<laughs> ใช่มี
นะแต่ว่าก็ยังไม่ได้โอ้โหหวือหวาคือในสายตาแฟนบอลน่ะคือในเมื่อคุณมีเจ้าของรวย
ครับ
คุณต้องแบบเสริมทัพดิ สองร้อย สามร้อย ล้าน
คุณจำช่วงแรกที่เขามีข่าวกันอะเอ็มบัปเป้เมสซี่อาซาพวกเนี้ยมีชื่อหมด
โอ้ อะดึงมาหมดเออนะครับแต่ว่าปรากฏว่าพอมาจริงๆแล้วเนี่ยมันยังทำขนาดนั้นไม่ได้แต่เขาก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้นิวคาสเซิลเนี่ยกลับมาเป็นทีมที่อย่างน้อยเลยคือรอดตกชั้นในทุกๆปีก่อน
ครับ แล้วก็กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในอนาคต
ใช่ก็มันต้องใช้เวลานะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไรครับนิวคาสเซิลถึงไม่ได้ทุ่มมหาศาลเหมือนกับสมคำล่ำลือว่ามีเจ้าของเป็นแบบมหาเศรษฐีเป็นเจ้าชายหน่อย
ใช่ อ่าเดี๋ยวเรามารู้กัน
นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับเริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
ขวดนี้นะครับผม อือหือ
เอ๊สดชื่นไหม
สดชื่นทุกๆวันครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ
โอ้โห ครับแล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยนะครับกับ Dolphin Money ครับสินเชื่อส่วนบุคคลจาก Central เจ ดี FinTech ครับร่วมกับกสิกรไทยให้วงเงินพร้อมใช้สูงสุด ห้า เท่าครับดอกเบี้ยแค่ สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนสมัครง่ายๆผ่านแอป Dolphin นะครับเอาไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินไม่ใช้ก็ไม่เสียดอกเบี้ยนะครับ
ครับ
ฝากน้ำมันเครื่อง Castrol ด้วยนี่นะที่สุดของนวัตกรรมเพื่อประสบการณ์การขับขี่แบบเต็มรูปแบบครับผมตอนนี้มีกิจกรรมใหญ่นะลุ้นรับของรางวัลอาทิรถมอเตอร์ไซค์ Honda ซี บี อาร์ iPhone สิบสาม
โอ้
เสื้อแมนยูลิเวอร์พูลพร้อมลายเซ็นแล้วก็มีลูกฟุตบอลของอาร์เซนอลด้วยนะครับก็แค่ซื้อน้ำมันเครื่อง
เยี่ยม
Castrol Edge Magnatec หรือว่า Power One ครับก็สามารถส่งเข้าร่วมชิงโชคกันได้ที่จุดขายทุกๆสาขาทั่วประเทศเลยหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ
ครับ
ฝากผลิตภัณฑ์ของทอสด้วยนี่ตัวนี้ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าของผมนะครับโดยเฉพาะอันนี้นะเขาบอกว่าใช้ดีบอกต่อเลยสำหรับ
ห้าตัวเลยนะ
ทอส Cool Sport Deo Roll On ครับเป็นหนึ่งใน Cool Sport Series
จ้า
นะผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายสาย active นี่นะครับตัวนี้เนี่ยตัวโลออนเขาบอกพอใช้ปุ๊บเนี่ยเย็นขึ้นกว่า สี่ องศา
อืม
ระงับเหงื่อแห้งสบายด้วยนะครับหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำใกล้บ้านคุณแล้วก็ตอนนี้นี่ Tesco Lotus มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย
ครับ
นะฝากเอาไว้แล้วก็มีตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนี
พอ่ได้ไหม
นะ
เนี่ยพอได้ไหม
ได้อยู่ท่าได้อยู่เหมือนเหมือนแบงค์อยู่
เหมือนกับคุณแบงค์คุณแบงค์
ใช่นะครับอ่ะแล้วก็ฝากเครื่องสำรองไฟของ
ครับ
Cercon นะครับเครื่องสำรองไฟ Unitech รุ่น HyperMax Gaming ยู พี เอส ป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากแบบเต็มประสิทธิภาพนะก็สามารถสั่งซื้อได้ครับที่ร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำทั่วประเทศแล้วก็สั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับ Unitech The Power Backup to the Future ครับผม
ครับพี่
ฝากศึก J League ด้วย นี่ลีกอันดับหนึ่งของเอเชียครับสู้สุดตัวเชียร์สุดใจกับสามแข้งไทยใน J League เดี๋ยวเรามี วี ที อาร์ โปรแกรมครับไปรับชมกันครับ
ช่วง สิบ นัดสุดท้ายศึกเจลีกซีซั่นนี้ ยังมีเกมสำคัญให้ไล่ล่าคว้า สาม คะแนน ไปกันที่ เอฟ มารินอสที่ต้องเก็บชัยเพื่อคว้าแชมป์นัดนี้พบทีมจอมบูใจสู้อย่างโชนันเบลมาเล่ถ่ายทอดสดทาง Siamsport วันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ส่วนเจและฟรอนตาเล่แชมป์เก่าต้องเอาชนะเพื่อความหวังคว้าแชมป์โดยนัดนี้พบเกียวโตซังงะถ่ายทอดสดทาง Siamsport วันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ข้ามมาอีกวันคาชิมะแอนเลอร์ที่ต้องการ สาม คะแนนเพื่อเบียดแย่งแชมป์ซึ่งเกมนี้พบอวิสปาฟุกุโอกะถ่ายทอดสดทาง Siamsport วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม เวลา สิบหก นาฬิกา มาร่วมลุ้นศึกเจลีก สองพันยี่สิบสอง ช่วง สิบ นัดสุดท้าย ชมกันสดๆ จากญี่ปุ่นที่ YouTube และ Facebook Siamsport
อืม
นอกจากนั้นนะครับยังฝากนี่ด้วยครับเดเนทัลไวท์ครับยาสีฟันสมุนไพรธรรมชาติใช้แล้วฟันสะอาดปากไม่เหม็นกับโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนะครับขนาดหนึ่งร้อยกรัมเหลือแปดสิบห้าบาทแล้วก็ขนาดหกสิบห้ากรัมเหลือห้าสิบห้าบาทซื้อได้ที่ Shopee d e n e t a l Official ครับแล้วก็ สุดท้ายเว็บไซต์ Siamsport กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ดับเบิลยูดับเบิลยู
Yes
ดับเบิลยู ดอท Siamsport ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็สามารถเข้าไปรับชมไปอ่านข่าวสารกันได้เลย
ใช่ครับอ่ะ
ครับอ่ะโอเคมาเข้าสู่หัวข้ออย่างที่บอก
ลืมแนะนำตัวนะเอาจริงวันนี้
ไม่เป็นไรเขารู้อยู่แล้ว
<laughs> ไม่ต้องสนใจแล้วเนาะ
เออ นะครับก็นิวคาสเซิลเนี่ยนะคือถามว่ามีการลงตลาดซัมเมอร์แล้วบ้างหรือยังก็มีซื้อเข้ามาแล้วนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยที่เป็นแบบตัวเด่นๆจริงๆคือมีสองคนอันนี้เรารู้จักชื่อ
<laughs> ครับ
นิกโป๊ปผู้รักษาประตูกับสเวนบอตมันที่เป็นกองหลัง
มีแมตต์ทาร์เก็ตที่เซ็นถาวรอีกคนนึงแต่ว่าตัว่คนนั้นยืมมาก่อนแล้ว
อา ใช่นะครับคือ เราจะสังเกตว่าช่วงแรกเริ่มเนี่ยนิวคาสเซิลเขาจะเริ่มบิวอัพทีมจากเรื่องของเกมรับก่อน
อือฮึ
นะมีการมีความมีการเอาใจใส่เรื่องของประตูนะแล้วก็เรื่องของเซนเตอร์เพราะเขารู้ดีว่าจุดอ่อนของพวกเขาที่เผชิญมาตลอด
เซนเตอร์ ใช่ใช่
ที่มันจะตกแหล่ไม่ตกแหล่ตกชั้นเนี่ยนั่นก็คือการเสียประตูที่ง่ายจนเกินไป
อ่าฮะ
แล้วก็อย่างบอสมันนี่คือไปแย่งมาจากหลายทีมนะ
โอ้ดังมากในยุโรปคนนี้แต่ว่าสุดท้ายนิวคาสเซิลมาก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ดีลหนึ่งเหมือนกัน
ถูกต้อง เซอร์ไพรส์นะครับแต่ว่าหลายคนก็นั่นแหละอย่างที่บอกว่าเขายังคงตั้งคำถามอยู่ว่าเฮ้ยเนี่ย คือวันนี้วันที่สิบสองสิงหานั่นหมายความว่าเหลือระยะเวลาเนี่ยประมาณไม่ถึงแบบสามสัปดาห์ดีแล้วนะ
ครับ
ตลาดเนี่ยก็จะทำการปิดตัวลงแล้ว
ใช่
นิวคาสเซิลทำไมถึงยังช้าจังเลย
อ่ะวันนี้เรามีคำตอบมาฝากกันซึ่งก็เป็นความคิดเห็นและก็เป็นข้อมูลจากสายข่าวนิวคาสเซิลโดยตรงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณคีธดาวนี่ที่เป็นผู้สื่อข่าวสายนิวคาสเซิลจาก Sky Sport นะครับเขาก็ออกมาระบุข้อมูลในเรื่องแรกที่น่าสนใจเกี่ยวกับปัจจัยทำไมถึงทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยไม่ได้เสริมทัพบูมบ้ามเสริมทัพสมชื่อทีมมหาเศรษฐีแบบนั้นนะฮะ
อืม
เรื่องแรกมาจากเรื่องของงบเสริมทัพนะครับเขาบอกว่าเข้าใจว่าทำไมคนถึงคาดหวังให้ทีมทุ่มหนักเพราะว่า ตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมามันมีการเสริมทัพที่ค่อนข้างสนุกหลายดีลนะครับ ถ้าเกิดเราจำกันได้มีคริสวูดที่ซื้อเข้ามาจากเบอร์ลี่นะครับ มีบรูโน่กิลมาไรส์คีแรนทีเปียรวมไปถึงแมตต์ทาร์เก็ตที่ยืมมาก่อน แล้วก็มีการเซ็นขาดในช่วงล่าสุดนะครับ
อืม
สามสี่ ดีลเนี่ยเปิดมาโหกระหน่ำเลย
โป้งโป้งโป้งเลย
ตัวดีๆทั้งนั้นนะครับ แต่กับซัมเมอร์เอ็ดดี้ฮาวเขาเคยย้ำเอาไว้แล้วว่าเขาจะมาทุ่มหมดหน้าตักแบบช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ เพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยต้องเคารพในกฎ Financial Fair Play หรือว่า เอฟ เอฟ พี ด้วย ด้วยความที่ทีมของเขาเนี่ยเพิ่งจะลืมตาอ้าปากใหม่ ก็จำเป็นจะต้องทำให้บัญชีขาออกอ่ะ
อืม
มันสวยก่อน เรื่องของรายได้อะไรต่างๆ
ครับ
ให้มันเป็นตัวเลขที่เป็นสีเขียวเป็นบวกเยอะๆก่อนนะครับ ก่อนจะมีการเอาเงินเนี่ยไปเสริมตัวเบ้งๆเข้ามาได้
อืม
ไม่งั้นมันก็อาจจะผิดกฎ
คือ อธิบายเรื่องของ Financial เอาแบบสรุปให้เข้าใจง่าย
จ้ะ
ถามว่าเข้ามาเป็นกลุ่มทุนเนี่ยนะเจ้าชายเข้ามาเขาทุ่มได้ไหมโอ้ยผมว่าซื้อเป็นพันล้านอ่ะคุณซื้อไปเถอะถ้าเกิดว่าคุณไม่กลัวเรื่องของ
สบาย
Financial Fair Play
ครับ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยการทำทีมเนี่ยคือนอกเหนือจากเรื่องของขาออกที่มีการขายนักเตะแล้วมันต้องมีเรื่องของสปอนเซอร์ด้วย
อือฮึ
แล้วเราต้องยอมรับว่าทีม Newcastle ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยในมือของไมค์แอชลีย์เขาก็เป็นทีมแบบระดับกลางๆอ่ะนะคือด้วยคุณภาพของนักเตะด้วยผลงานในสนามมันก็เลยทำให้พวกสปอนเซอร์มันยังไม่ได้ดึงดูดขนาดนั้น
ครับผม ครับ เจ้าใหญ่ๆไม่กล้ามาลงทุน
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหาสปอนเซอร์เป็นเงินรายได้หลักเข้าสโมสรได้
อืม
นะตรงจุดนี้ครับมันก็จะทำให้เรื่องของช่องว่างของ Financial เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
ถูกต้อง
คุณมีรายได้เข้ามาเขานับหมดนะว่าคุณจะหามาจากไหนขอให้ไม่ใช่แบบกระเป๋าซ้ายเข้ากระเป๋าขวาไม่ผิดกฎอ่ะนะไม่ผิดกฎของทางทางฟีฟ่าทางยูเอฟ่าคุณทำได้หมดคุณจะไปหาเงินตรงไหนก็ได้แล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้นิวคาสเซิลก็กำลังเริ่มทำตรงจุดนั้นอยู่
ใช่ อ่า อืม นะครับ
จะสังเกตว่าจะมีข่าวเรื่องของการเปลี่ยนสปอนเซอร์คาดอกนะเงินจากสปอนเซอร์นู่นนี่นั่นเข้ามาเริ่มเข้ามาแล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันต้องมีระยะเวลาของมันอ่ะ
ถูก มันจะไม่ใช่แบบแป๊บเดียวแล้วได้หมด คือเขาพยายามทำให้มันโปร่งใสที่สุดผมว่าเขาเคารพกับกฎกับพรีเมียร์ลีกที่เขาตั้งมา
ใช่ เพราะก็ต้องยอมรับว่าตอนเข้ามามันมันยังมีเครื่องหมายคำถามไงอืม
เออมัน ใช่ใช่ นะครับ ซึ่งสื่อเขาบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยซัมเมอร์นี้นิวคาสเซิลต้องการจะเสริมอีกประมาณ สอง ตำแหน่งนะครับ คือการที่เขาเสริมแนวรับไปเน้นเน้นๆแล้วเนี่ย อีก สอง ตำแหน่งที่เขาอยากได้ก็เน้นไปที่แนวรุกนะฮะ เช่นกองหน้าและก็ปีกริมเส้น แต่ก็พยายามที่จะเลือกคนที่ใช่และก็เหมาะสมกับทีมจริงๆ ไม่ใช่แค่จิ้มไปมั่วๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเอาใครเข้ามาก็ได้ ก็ต้องเป็นคนที่ค่อนข้างลงแล้วก็เหมาะกับแผนที่เอ็ดดี้ฮาวเขาพยายามตั้งให้กับทีมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เอ็ดดี้ฮาวเขาเน้นย้ำมานานแล้ว คือจะซื้อแบบฉลาด แล้วก็คุ้มค่าที่สุดเพื่อสร้างทีมระยะยาว
อืม
นะครับ ถ้าเกิดคุณต้องการให้นิวคาสเซิลกลับมายิ่งใหญ่ แล้วก็อยู่กับพรีเมียร์ลีกไปนานๆ มีผลงานที่ดีต่อเนื่อง ก็จำเป็นจะต้องสร้างจากรากฐานขึ้นมา ไม่ใช่มาเอาแค่แบบผักชีโรยหน้านะฮะประเด็นคืองบประมาณที่ทีมสามารถทุ่มได้เนี่ย
อืม อืม
ไม่ว่าจะด้วยปัจจัยอะไรก็ตาม financial fair play หรืออะไรก็ตามนะครับ มันมีแค่ราวๆ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น อันนี้ก็สิ่งที่คีธดาวนี่ให้ข้อมูลมา นั่นทำให้โจทย์การซื้อนักเตะเนี่ยมันยิ่งยาก
ครับ
บวกกับการที่ทีมก็ทุ่มไปแล้วกับสเวนบอตแมนนะครับ ดีลนั้นน่ะราคา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์
ครึ่งหนึ่งแล้ว
<coughs> มาเท่ากับ ก้อนใหญ่ก้อนนะมันลอยไปแล้วนะครับแล้วเงินที่เหลือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเอาตามตัวเลขมันก็คือประมาณสามสิบล้านปอนด์เท่านั้นฉะนั้นถ้าเกิดจะมีการทุ่มจริงๆในช่วงตลาดที่เหลือไอ้สามสัปดาห์เศษๆก็คงจะได้แค่ตัวเดียว
อืม
ถ้าคุณจะเอานักเตะที่เกรดดีๆนะครับแล้วคิดดูนักเตะเกรดเทพๆเนี่ยสามสิบล้านปอนด์เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้ว
ใช่
หายาก
คือด้วยงบเท่านี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือเขาคำนวณมาจาก Financial แล้ว
ครับ
นะ หักลบกลบอะไรต่างๆเนี่ยคือตัวเลข เก้าสิบ ล้านโดยประมาณ
อืม
เราอาจจะไม่ได้ชัดเจนตามนี้หรอกแต่ว่าข้อมูลที่สื่อให้แล้วก็อ้างอิงตามนี้
ครับ
คือถามว่าถ้าเขาจะซื้อเยอะเขาซื้อได้ไหม ซื้อได้
เสียได้
คุณก็แบ่งมาสิ เออ สิบตัวเนี่ยคุณก็แบ่งไปนะ สัดส่วนคนนั้นยืมคนนี้ ห้าล้าน สิบ ล้านนะ แบ่งไปเลยซอยออกไป
แต่คุณ แต่คุณภาพมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดราคาถูกใช่ไหม
ใช่คุณ คุณเข้ามาเนี่ย เผลอๆคุณถ้าเกิดว่าคุณไปซอยเยอะขนาดนั้นเนี่ย เผลอๆเอาเข้ามาไม่ได้ดีกว่าตัวที่มีอยู่อะ
ใช่มันก็จะมีความเสี่ยง
แล้วมันก็จะมากองกัน มากองกันเลือกที่จะแบบเอาแบบโป้งเดียวแล้วเข้ามาเห็นความเปลี่ยนแปลงได้เลยดีกว่า
ถูกต้องนะครับทั้งนี้ครับคริสวอลนะฮะเป็นผู้สื่อข่าวสายนิวคาสเซิลอีกคนหนึ่งเมื่อกี้สกายสปอร์ตคนนี้มาจากแอตเลติก ยู เค ก็เชื่อถือได้เขาก็มองว่าแฟนบอลสาลิกาดงต้องทำใจยอมรับนิดนึงนะครับว่าทีมต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยกว่าจะสามารถยกระดับแบบเต็มขั้นได้ต้องใช้เวลาในช่วงนี้ในการแสวงหากำไรเพื่อเข้าสโมสรพอฐานบัญชีมาเริ่มแกร่งแล้ว
อืม
แบบที่เราพูดกันมันเริ่มเป็นเขียวแล้วตอนนั้นแหละที่จะสามารถมาจัดหนักให้แฟนๆได้เต็มที่มันน่าจะมีสักซัมเมอร์นึงอะ
อืม
ที่นิวคาสเซิลสามารถทุ่มได้แบบปังๆเข้ามาแต่มันยังไม่ใช่ซัมเมอร์นี้
ในเอามุมผมนะ ผมว่าอย่างช้าที่สุดอะภายใน สอง ปี
อือฮึ
ซัมเมอร์อาจจะไม่ใช่ สองพันยี่สิบสาม อาจจะยังเร็วเกินไป สองพันยี่สิบสาม งบน่าจะประมาณเนี้ย
อ่ะ
เก้าสิบ ร้อยล้านอยู่ แต่ผมว่า สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป คุณเคยเห็นเชลซีทุ่มเท่าไหร่ สามร้อย ล้านสองร้อย
เออ
สามร้อย ล้าน แมนยู สองร้อย สามร้อย ล้าน รอดูเลย
ใช่
สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปเนี่ย ถ้าทีมยังมีความทะเยอทะยานในลักษณะแบบนี้ ผมว่ามาแน่
ครับสัก สองสาม ตลาดเดี๋ยวว่ากันนะจ๊ะ
ใช่
อ่ะ
ทีนี้ครับเรื่องของความดึงดูดก็ต้องยอมรับตามตรงว่าอย่างที่เราพูดกันไปต่างๆ นานา นิวคาสเซิลเป็นทีมที่มีเกียรติประวัติยาวนาน
ทีมประวัติศาสตร์เลย
ทีมที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ เป็นหนึ่งในทีมที่เอาเรียกได้ว่ามีแฟนบอลที่คอย support สโมสรน่ะอย่างเนืองแน่น
ครับ
นะ แล้วก็ติดตามกันมาตลอดไม่ว่าคุณจะล้มหัก เอ่อ หกล้มคลุกคลานยังไง แฟนบอลอยู่เคียงข้างเสมอ
อืม
จะสังเกตว่านิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหเป็นทีมที่มีแฟนเข้าไปดูเกมในสนามเยอะตลอด
ใช่
นะครับเขาสนับสนุนเรื่องของตั๋ว แต่ที่ผ่านมามันอย่างที่เรารู้ไมค์แอชลีย์มันยังไม่ตรงจุดไง
อือฮึ
แต่พอมาเปลี่ยนมาเป็นกลุ่มทุนเนี้ยนะเขาก็คาดหวังกันมากขึ้น แต่คุณจะทำยังไง คุณต้องเพิ่มแรงจูงใจเพื่อดึงเป้าหมายตัวหลักๆเนี่ยเข้ามาร่วมทีมให้ได้
ครับ
การจะไปแข่งแย่งแบบระดับ World Class ระดับซูเปอร์สตาร์เลยเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ครับยังยากอยู่นะตอนนี้
ยังยากนะคือผมเห็นอยู่นะว่านิวคาสเซิลเนี่ยโอ้โหมีข่าวโดนจับไปเชื่อมโยงนะอย่างที่คุยกันอย่างพวกเอ็มบัปเป้อย่างพวกเมสซี่โรนัลโดในช่วงนึง
หรือแม้หรือแม้กระทั่งลองมาเป็นพวกแกเรตเบลอิสโก้พวกนี้ก็มีนะ
อ่า ใช่แต่ความน่าดึงดูดใจมันต้องเริ่มจากเรื่องของโควต้าเป็นหลักผมว่าถ้านิวคาสเซิลขยับตัวเองสมมติตอนนี้เขาเป็นทีมลุ้นหนีตกชั้นอ่ะขึ้นไปเรื่องของกลางตารางมันก็จะเปิดใจให้กับนักเตะมากขึ้นหรือถ้าเกิดว่าคุณขึ้นไปโควต้าฟุตบอลยุโรปเมื่อไหร่
อ่า ใช่ ถูกต้อง
นี่ก็จะเป็นก้าวครั้งสำคัญ
ครับ
นะครับมีการยกตัวอย่างนะอย่างฮูโก้อิคิติเก้เนี่ยกองหน้าดาวรุ่งคนนี้ให้ความสนใจมานานแล้ว สุดท้ายพอมีทีมที่เข้ามาแย่งด้วยอย่างเปเช
ก็เป็นตามภาพ
ก็เนี่ยครับเปิดตัวเสร็จเปเชไปเรียบร้อยนะทั้งทั้งที่เอาว่ากันตามตรงเรื่องของเงินค่าตัวผมไม่เชื่อว่านิวคาสเซิลจะจ่ายได้น้อยกว่า
ครับ อันนี้เป็นการยืมตัวก่อน
อ่า
อ่าก็มายืมตัวกับเปเช่แต่เขาก็เลือกที่จะอยู่ที่เดิมนะเออนั่นแหละ
ไปนู่นไง ถูกต้องยังไม่รวมดีลอื่นๆอีกนะครับที่สื่อบอกว่ามีแต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยชื่อมีอีกหลายคนคือว่าง่ายๆแหละเรื่องของแรงจูงใจมันยังสู้ระดับบิ๊กทีมไม่ได้
ใช่ครับนักเตะเป้าหมายเนี่ยเขายอมรับว่ามีหลายคนนะแต่เขาพอมาถึงเรื่องของความดึงดูดอ่ะคุณอ่ะเลือกเอาระหว่างเปเช่กับนิวคาสเซิลณวินาทีนี้นะครับนักเตะก็ต้องอาจจะต้องเลือกถ้าเป็นฝั่งชื่อเสียงก็เปเช่อาจจะมาก่อนในช่วงนี้คือ
ใช่
ผมว่าอันนี้เราเรามานั่งคิดดูผมว่ามันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้แต่คงไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมด
อืม
คืออย่างอีกีติเก้คนนี้เขาเป็นเขาเป็นเด็กฝรั่งเศสเขาเกิดในฝรั่งเศสเขาเกิดที่ที่แรงส์
อืม
แรงส์กับปารีสเนี่ยห่างกันสองชั่วโมงครึ่ง
อืม
มันไม่แปลกว่าทำไมนักเตะในการก้าวไปสู่อีกระดับหนึ่งอ่ะเขาเลือกที่จะอยู่ใกล้ๆก่อน
ทั้งทั้งทั้งที่ถ้าเกิดมานิวคาสเซิลนี่โอกาสการันตีตัวจริง
เยอะกว่า
แบเบอร์กว่าเปเชเยอะ
ใช่แต่ก็เลือกว่าอ่ะ step ต่อไปยังไงผมขออยู่ในละแวกใกล้ๆแล้วก็ไม่ต้องปรับตัวเยอะอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของอีกีติเก้หนึ่งคนแต่ผมว่าอย่างที่บอกไม่ใช่ทั้งหมดเพราะอย่างสเวนบอตแมนอย่างเงี้ย
ใช่ เข้ามานี่นะ
เนื้อหอมกว่าอีกีติเก้อีก
ใช่ก็มานี่
แต่ก็ยังเลือกมาเพราะว่าเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ยังมีความดึงดูดเล็กๆในส่วนของการเรียกนักเตะแต่ว่าอาจจะต้องอีกสักพักหนึ่งกว่าจะเรียกได้ทั้งหมด
หรือ ใช่หรืออย่างกิมาไลส์อย่างเงี้ยนะที่ก็แย่งกันหลายทีมเหมือนกัน
นะครับ เออใช่ อืม
แล้วคือเราสังเกตว่า ถ้าเกิดพอพูดถึงแรงดึงดูดเนี่ยถ้าเกิดชื่อชั้นไม่ได้คนจะไปมองเรื่องของค่าเหนื่อยแต่เอาจริงๆอ่ะตัวที่นิวคาสเซิลเซ็นเข้ามาเนี่ยก็ไม่ได้ค่าเหนื่อยแบบโอเวอร์มากขนาดนั้นนะ
เขาก็ให้ตามเพดานของเขา
ใช่
นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นสองเรื่องและงบประมาณและก็แรงดึงดูดคราวนี้มาดูอีกเรื่องนึงครับเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่แฟนบอลสงสัยกันมาเพราะว่ามีข่าวกันมาหลายสัปดาห์แล้วทำไมบทสรุปมันมันถึงออกมาหน้าประมาณนี้นะครับก็คือประเด็นของเจมส์แมดิสันกองกลางตัวเก่งของเลสเลสเตอร์ที่นิวคาสเซิลก็อยากได้
อืม
เอออย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะครับการที่นิวคาสเซิลต้องการเสริมแนวรุกสองตัวเนี่ยด้วยงบจำกัดมันก็เป็นเรื่องยากทำให้ทีมพยายามเจาะลงมาที่เจมส์แมดิสันคนเดียวเลย นักเตะหนึ่งคนสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับในเกมบุกเนี่ยเขาก็เล่นเป็นกลางรุกก็ได้เล่นปีกก็ดีแม้กระทั่งเล่นหน้าต่ำก็ได้เหมือนกันซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุที่แมดิสันเนี่ยเป็นเป้าหมายที่มีข่าวกับทีมมันหนักมากๆในซัมเมอร์นี้ซื้อสองคนไม่ได้ซื้อแม่งคนเดียวแต่ที่ตอบโจทย์ที่สุด
อืม
และมีการยื่นข้อเสนอเข้าไปแล้วนะครับทุกสื่อใหญ่ๆรายงานก็ เยอะแยะแต่ก็โดนปัดออกมาทั้งสองรอบซึ่งเอาจริงๆมันก็สร้างความแปลกใจให้กับสื่อเหมือนกันเพราะปกติเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวเขาจะใช้ระบบของเขาเนี่ย สี่ สาม สาม เป็นหลักแต่การมามองที่แมดิสันที่เป็นนักเตะเบอร์สิบแบบนี้มันอาจจะไม่ได้ตรงกับระบบที่สุดก็อาจจะต้องมีการปรับเพื่อรองรับนักเตะคนนี้นะครับในอนาคตอาจจะเป็น
อืม
สี่ สอง สาม หนึ่ง หรืออะไรก็ตามที่ต้องมีแมดิสันเป็นกองกลางตัวรุก
อืม
คราวนี้ด้วยความที่โดนปัดไปแล้วถึงสองข้อเสนอ ทำให้สื่อก็ค่อนข้างเชื่อนะครับว่าแมดิสันไม่น่าจะมาแล้วพอนิวคาสเซิลทุ่มค่าตัวที่ทะลุหลักห้าสิบล้านปอนด์ไม่ไหว อย่างที่เราบอกกันตอนแรกอะเอาตัวเลขแบบคร่าวๆเหลือสามสิบล้านปอนด์เนี่ยดันไปถึงห้าสิบมันก็เกินตัวมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะไปทุ่มหลักหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านตามที่เลสเตอร์ร้องขอคงจะเป็นไปไม่ได้
เออ
นะฮะ
เนี่ยก็เราเห็นข่าวเชื่อมโยงมานานมากแล้วนะแต่ว่าดีลก็ยังไม่จบสักที
อืม
นะครับทีนี้อ่ะเราจะจิ้มไปที่เรื่องของตำแหน่งตัวรุกเลยเพราะสื่อเขาบอกว่าเป้าหมายของนิวคาสเซิลเนี่ยเขาอยากได้เรื่องของแบบผู้นำในเกมรุก
ครับ อ่าฮะ
หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งปีกตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกอะไรต่างๆแบบนี้นะมันมีชื่ออื่นด้วย นะครับดาวนี่เนี่ยเขาก็เปิดเผยเพิ่มเติมเขาบอกหลักๆแล้วเนี่ย นะอยากจะเสริมแนวรุกตอนแรกนิวคาสเซิลเนี่ยก็อยากได้คนนี้ มูซ่าดิยาบี้ครับปีกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะแต่ว่าโดนโก่งค่าตัวแพง
อ่า เรียบร้อย
เนี่ยเขาบอกว่าทางเลเวอร์คูเซ่นเรียกพอๆกับแมดิสันเลย
โอ้โหเป็นหลักห้าสิบหกสิบเลยเหรอ
ใช่ไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านส่วนแม็กซ์เวลล์กอร์เน็ตครับที่ตอนแรกเข้าไปร่วมวงด้วยครับสุดท้ายเสร็จเวสต์แฮมยูไนเต็ด
อือหือ
นะเป็นเวสต์แฮมที่ชิงตัวไปได้ก็ต้องไปหาทางเลือกอื่นแทนตอนนี้มีพูดถึงชื่อของแจ็คแฮร์ริสันครับของลีดส์ยูไนเต็ดคนนี้เราได้เห็นฟอร์มกันมาแล้วถือว่าเป็นตัวหลักเลยนะ
โอ้คนนี้เล่นดีแจ็คแฮร์ริสัน
เล่นดีมากแต่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะทางลีดส์อ่ะคือในเมื่อเขาเป็นนักเตะที่ เป็นตัวจริงของทีมอ่ะแล้วเขาจะมาปล่อยง่ายๆได้ยังไงอ่ะ
แล้วเขาปล่อยลาฟินยาไปแล้วด้วย
เออเขาเสียราฟินญาไปแล้วเขาจะมาเสียปีกตัวหลักอีกแต่ นะทางดาวนี่เขาบอกว่านิวคาสเซิลยังไม่ยอมนะในดีลของแฮร์ริสันเนี่ย คือเดี๋ยวจะขอสู้ต่อ
อืม ครับ
ขอยื่นข้อเสนอต่อไปก่อน อีกคนนึงเนี่ยที่อยากจะให้จับตาเขาทิ้งท้ายเอาไว้อันนี้มาจาก The Athletic ยู เค ละ
ครับพี่
ลูคัส ปาเกต้าครับปัจจุบันก็อยู่กับโอลิมปิกลียง
จ้ะ
เขาบอกว่าตอนที่ทางนิวคาสเซิลเนี่ยไปเจรจากับกิมาไลส์ มีการพูดคุยแบบโยงโยงกับเอเย่นของปาเกต้าด้วย
อ่าฮะ
อ่าเพราะว่าอยู่ทีมเดียวกัน
ลียงเหมือนกัน
อยู่ลียงเหมือนกันก็มีการแบบพูดเผื่อๆไว้เพื่อหวังว่าจะเอาแบบ มาเป็นแพ็คคู่เลย
จ้ะ
มา reunion กับกิมาไลส์อีกรอบหนึ่งที่นิวคาสเซิลแต่ว่าดีลนี้ก็ไม่ง่ายเพราะว่าถ้าไปดูจากสื่อเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นิวคาสเซิลไง
<laughs> คนนี้ดัง
มันมีทีมอื่นด้วย
ครับ
นะมีทั้งอาร์เซนอลที่โดนจับมาโยงหรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีข่าวว่าถ้าเกิดเสียแบร์นาร์โดซิลวาจะเข้ามาร่วมวงด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่าเป้าหมายหลักเนี่ยเขาบอกก็ยังคงเป็นแมดดิสันอยู่ คืออยากได้แมดดิสันแต่ยังไม่รู้ว่าจะหาวิธียังไงเพื่อจะไปยื่นค่าตัวได้
ใช่ใช่ มันชัดแหละเพราะว่ายื่นไปสองรอบอะคือมันอยากได้จริงแต่แค่ นะก็กลไกตลาดในเมื่อราคาไม่ถึงเขาก็ไม่ปล่อยให้นะครับ
อืม
ซึ่งก็การจะมามองถึงการยื่นอีกครั้งหกสิบล้านผมว่าก็คงไม่ใช่แล้วแหละมันก็ผิดกับสิ่งที่เอ็ดดี้ฮาวพยายามพูดอยู่ตอนนี้
ดูโหดเกินไป
นะครับ ส่วนในรายของปาเกต้าผมว่าก็ น่าจะโหดพอกันเพราะว่าสัญญาเหลือสองพันยี่สิบห้า
<laughs> ใช่
นะครับแล้วอายุยี่สิบสี่คือกำลังเติบโตในทางที่แบบ โก่งได้อะ
ใช่
<laughs> จะไปซื้อมาก็ยากนิดนึง
ครับผมอันนี้คือปัจจัยต่างๆแต่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดถึงแฟนนิวคาสเซิลอ่ะแต่ผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าการก่อร่างสร้างทีมขึ้นมาเนี่ยคุณจะใจร้อนไม่ได้นะ
อืม
คุณต้องใช้เวลาเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคุณมามาทำผิดตั้งแต่ก้าวแรกอ่ะ <laughs> ผมว่ามันเหมือนโดมิโนถ้าคุณก้าวไม่ดีมันก็ล้มทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นค่อยๆสร้างไปดีกว่าผมผมเชื่อว่าการทำในลักษณะแบบนี้คือการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะคือไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วโอ้โหกว้านซื้อมาเป็นสิบตัวเลยอ่ะมันก็จะไปมีปัญหาในภายหลัง
อืม ครับผม ครับ
เลือกซื้อตัวที่เรารู้สึกว่าเข้ามาแล้วมันยกระดับทีมช่วยทีมแข็งแกร่งช่วยทีมกลับไป ลุ้นชิงในโควต้าต่างๆได้ดีกว่าแต่มันก็อาจจะมีความยากตรงนี้
ใช่ก็ต้องเป็นเรื่องของเวลาละ
อืมค่อยๆผ่านมันไปนะครับ
ใช้เวลานิดนึง ต้องถามแฟนๆสาริกาแล้วครับว่า
อืม
กับตอนนี้ที่ทีมเห็นฟอร์มกันอยู่อ่ะคือพวกเราเนี่ยโอเคทำทำข่าวทำข้อมูลแต่เราอาจจะไม่ได้ติดตามนิวคาสเซิลทุกนัดก็ต้องตามว่าถามแฟนแฟนสาริกาดงว่าเท่าที่เห็นเนี่ยจุดไหนที่ควรจะแก้ด่วนที่สุดถ้าสมมติเป็นแมดดิสันเข้ามาจะตอบโจทย์ไหมหรือว่าควรจะมีคนอื่นที่เข้ามาแล้วน่าจะพัฒนาทีมไปในทางที่ดีกว่า
อ่า อืม
นอกจากนิกโป๊ปนอกจากสเวนบอตมันหรือว่าแมตต์ทาร์เก็ตก็ลองบอกกันมาได้นะครับเราฟังทุกความคิดเห็นเลยนะฮะ
อืมครับ อ่านี่คือทั้งหมดครับของ Siamsport Halftime Special ในวันนี้นะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนี้
ครับ
น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับดอลฟินมันนี่จากกสิกรไทยครับให้วงเงินพร้อมใช้สูงสุดห้าเท่าดอกเบี้ยแค่ สองจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องคลาสโต้ครับนี่ที่สุดของนวัตกรรมเพื่อประสบการณ์ขับขี่เต็มรูปแบบนะครับก็ตอนนี้มีลุ้นรางวัลใหญ่นะมีทั้งรถมอเตอร์ไซค์ Honda ซี บี อาร์ มีเสื้อแมนยูลิเวอร์พูลพร้อมลายเซ็นแล้วก็ลูกบอลอาร์เซนอลด้วยนะแค่ซื้อน้ำมันเครื่อง Castrol Edge Magnatec หรือ Power One นะครับแล้วก็ส่งร่วมชิงโชคได้ที่จุดขายทั่วประเทศเลยนะครับหรือว่าจะสแกน
อือฮึ
คิว อาร์ Code ก็ได้
เยี่ยมครับ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของ ทอส ครับมาใน Cool Sport Series นะเนี่ยมีหลายอย่างเลยมี ห้า อย่างด้วยกันนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้นี่
ขอดูได้ไหม ยังไม่ได้จับเลยเห็นพี่ๆจับกันอยู่โห
Toss Cool Sport Deo Roll On อันนี้ระงับกลิ่นเหงื่อแห้งสบายแล้วก็เย็นกว่าเดิมถึง สี่ เท่า
ครับสี่องศา
นะครับ อ่ะสี่องศาขออภัยนะซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำใกล้บ้านคุณนะครับ
ใช่
แล้วก็ที่โลตัสมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งตอนนี้ด้วย
ขอบพระคุณครับ
นะฝากทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องสำรองไฟเซอร์คอนครับ เครื่องสำรองไฟ Unitech รุ่น HyperMax Gaming ยู พี เอส ป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะครับ ก็จัดจำหน่ายโดย Ingram Micro นะ ซื้อได้ที่ร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำทั่วประเทศครับ Unitech The Power Backup to the Future ฝากเดเนโทไว้ครับ ยาสีฟันสมุนไพรธรรมชาติ ใช้แล้วฟันสะอาดปากไม่เหม็นครับ กับโมชั่นตอนนี้ขนาด หนึ่งร้อย กรัม เหลือ แปดสิบห้า บาท แล้วก็ หกสิบห้า กรัมเหลือ ห้าสิบห้า บาท ซื้อได้ที่ Shopee d e n e t a l Official นะครับ แล้วก็เจลีก สู้สุดตัวเชียร์สุดใจกับ สาม แข้งไทยในเจลีกไปดู วี ที อาร์ ในสุดสัปดาห์นี้กันครับ
ช่วง สิบ นัดสุดท้ายศึกเจลีกซีซั่นนี้ ยังมีเกมสำคัญให้ไล่ล่าคว้า สาม คะแนน ไปกันที่ เอฟ มารินอสที่ต้องเก็บชัยเพื่อคว้าแชมป์นัดนี้พบทีมจอมบูใจสู้อย่างโชนันเบลมาเล่ถ่ายทอดสดทาง Siamsport วันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ส่วนเจและฟรอนตาเล่แชมป์เก่าต้องเอาชนะเพื่อความหวังคว้าแชมป์โดยนัดนี้พบเกียวโตซังงะถ่ายทอดสดทาง Siamsport วันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ข้ามมาอีกวันคาชิมะแอนเลอร์ที่ต้องการ สาม คะแนนเพื่อเบียดแย่งแชมป์ซึ่งเกมนี้พบอวิสปาฟุกุโอกะถ่ายทอดสดทาง Siamsport วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคม เวลา สิบหก นาฬิกา มาร่วมลุ้นศึกเจลีก สองพันยี่สิบสอง ช่วง สิบ นัดสุดท้าย ชมกันสดๆ จากญี่ปุ่นที่ YouTube และ Facebook Siamsport
แล้วก็อย่าลืมเว็บไซต์ของ Siamsport นะครับ สามารถเข้าเข้าใช้งานได้ตามปกติแล้ว
นี่ไง
นี่
อัปเดต
นะแล้วก็แบบมาในเวอร์ชั่นโฉมใหม่ด้วย
เขาเรียกว่าคืนฟอร์ม
นะครับทันสมัยกว่าเดิมนะ ฝากทุกท่านด้วยอ่ะ
โอเค
นี่คือทั้งหมดครับของ Special วันนี้ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วย แล้วก็กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับ แบบสดๆกันในวันจันทร์
ครับผม
ในวันนี้ผมแล้วก็ผู้การครับลาไปก่อนครับจัดเต็มโลกลูกหนังคัดสรรข่าวสารน่าเชื่อถือส่งตรงถึงมือท่านผู้ชม เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ น้ำมันเครื่องคาสตอลที่สุดของนวัตกรรม เพื่อประสบการณ์การขับขี่เต็มรูปแบบ ทอสคูลสปอร์ตซีรีส์ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายสาย active ที่ช่วยปกป้องและเติมความหอมยาวนานตลอดวัน ยูนิเทคพลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด